นี่คือเกตมณีต้นใหญ่ที่เราฟันออกนะคะ พอเราฟันออกแล้วน้องก็จะมีต้นใหม่ขึ้นมาคลุม เพราะว่าน้องเป็น perennial นี่ค่ะ เราก็เลือกได้ว่าเราจะเอากิ่งไหนไว้ เอากิ่งไหนออกนะคะ มันอยู่ที่เราแต่ง พอดีตรงนี้เราก็ไม่มาอะไรกับน้องมากนะคะ ก็ปล่อยให้น้องเป็นพุ่มใหญ่อยู่แบบนี้ จะมีกิ่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ความน่ารักของเกตมณีที่เราอยากจะจัดทรงให้น้องแบบไหนเราก็ทำได้ อันนี้ก็มาแต่งทรงให้น้องพุ่มนี้นะคะ เพราะว่าตอนที่เขาขึ้นมาใหม่ๆ เราไม่ได้แต่งให้เขา นี่มันก็โชว์ฟอร์มแบบ นอกจากโชว์พุ่มโชว์ความฟอร์มของใบแล้วก็โชว์ฟอร์มของต้นด้วยนะ สำหรับดิฉันคือมันเก๋ดีค่ะ โอ้ย ไปใส่กระไปน้ำนอซูนี่ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราตัดลงค่ะ ตัดลงสั้นๆเลยตอนนี้แล้วเราก็ให้ตอใหม่ขึ้นมา แต่ยังไม่ได้เข้าไปแต่งอีกนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูสภาพ เดี๋ยวต้องแต่งพวกนี้ก่อนค่ะ ต้องจัดการพวกนี้ก่อนให้ให้ดีกว่านี้สภาพเนาะ